โอบกับกี้มาที่ซอยอารียา
นี่คือร้านก๋วยเตี๋ยวเรือศรีอยุธยา
เล็กแห้งหมู
แม่ไม่รอเลยอ่ะ
ตอนที่เขาแชร์ร้านนี้มาฝันถึงกากหมูเลยมึงพร้อมนะคะเพื่อสุขภาพนะแม่
สาแก่ใจมากอะคุณแม่
อื้อหื
อื
อ
ม
เส้นใหญ่ดีกี้
ตับมันแดงๆอ่ะ
ตับมันต้องแดง
โอเค
เออ
มา
มึงตับดีมากนะกูจะบอกจริง
อืม ทำไงดี
ท็อปกับ
หืม
ไม่ใช่กากหมูตับหมู
กล้องอยู่ตรงนี้เลยเหรอเวลากินหมดเหลือแค่เนี้ยไม่ต้องกินให้หมดเทรวมไปที่จานอื่นแล้วเรียงไว้ตรงนี้ให้โลกจำ
เออแล้วช่องวัดเจดหรือไม่วัดเจดนะคะ
หนึ่งจาน มาดูกันว่ากี้จะสามารถเอาคำนี้นะคะเข้าปากได้ภายในหนึ่งครั้งหรือเปล่านะคะ
โรงพยาบาลใกล้สุดอะไรนะ